ครับ ครับ สวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ช่วงบ่ายโมงครับ เอาเจ้าชัยชนะออกมาอีกครับ ใส่ต้นแรกก็บ่มีนกครับ ย้ายต้นที่สองก็บ่มีหยังครับ มันลมครับพี่น้อง ลมหนาวมาอีกแล้วครับ อยู่บ้าน ลมแฮงๆ หมายก็อยู่คือหม่องเก่าพี้ล่ะครับ ทางบ้านเหล่าหลวงนะครับ ตำบลวังทอง อำเภอบ้านดุง อุดรเฮาพี้ล่ะครับ ย้ายมาต้นที่สามครับ ย้ายมาต้นที่สาม นกเข้าฮ่วมต้นแล้วล่ะครับ สู้กันอยู่นี่ตั้งแต่บ่าย 3 โมง 45 เดี๋ยวนี้ก็บ่าย 4 โมง 45 แล้วครับ บาดนี้นกเสียงน้อยครับ เขามีขัดมีหนุน เฮ็ดดีๆ เสียงสูสีกันกับเจ้าชัยชนะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มิดแล้วครับ ใส่ไว้นี่ครับ ใส่ไว้โพนเกษตรครับ โพนเกษตร ต้นเกษตรสามสี่ต้นเฮียงกันอยู่นี่ เฮ็ดโคกโมกไว้หั่น มาอยู่ครับ สู้กันโดน แต่ว่าหั่นมิดไปแล้วครับ มันตื่นอันนั้นบ่ ผมว่า ตื่นผมแซมเพนียดใหม่ๆ เด้บุ นะครับ เนี่ย อุ้มโพนเกษตรต้นเดียว ซูมมาให้พี่น้องเบิ่งครับ เนี่ยครับ <laughs> ต้นบักใหญ่เลย บ่มีแนวหม่องสิใส่แล้วก็ก่ายขึ้นไว้นี่แหละครับ บาดนี้มิดแล้วครับ บาดหรือนกป่าหนีแล้วก็บ่จักพี่น้อง เอาไปเบิ่งนำกันครับ ไปเบิ่งนำกัน สิเมือแล้วครับ แม่บ้านโทรมาว่ามี อยู่บ้านมีผู้เสียชีวิตครับ ก็สิได้กลับแล้วพี่น้องครับ เอา จั่งใดไปเบิ่งนำกันครับ แมงกะไซก็จอดแต่งแยงอยู่นี่แหละครับ เห็นเมือแล้วพี่น้อง โอ้ ครับ โอ้ นั่งเฝ้ากันครับพี่น้อง นั่งเฝ้ากัน ผมออกมาบินออกไปแล้วครับ โอ้ย บ่หมาน บ่หมานครับ เห็นผมออกมาแล้วบินหนีแล้ว โอ้ แห้วครับพี่น้อง บ่หมานเนาะ ก็สิได้เมือแล้วครับ ไปเอานกลงเมือบ้าน <laughs> เอ้ย มีผู้เสียชีวิตอยู่บ้านเนาะ เอาตั้งไว้นี่แหละครับบ้าน เอา นกเจ้าของก็ดิ้น เพราะนกเจ้าของบ้านนี่ พุ้น ออกไป ไปขันกอกๆ อยู่พุ้นครับ พุ้น โอ้ย นั่งเฝ้ากันแต่เหิง ผมว่ามันเซาขัน ว่าแม่นมันถืก ก็เลยแวะมาเบิ่ง บัดนี้บินออกครับ เนี่ยครับพี่น้อง ต้นผักเกษตร แซมพะเนียดใหม่ๆ มันตื่นบ่ เขียวอุ้มซุ่มอยู่นี่ ยังว่า เอ้า จั่งซั้นกะบ่หมานพี่น้อง มื้อนี้สิเมือก่อน มีเฮ็ดทางบ้านกะติด ครับ ก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง เอานกลงพุ้นละ มีโอกาสมีเวลาพุ้นละครับ จั่งสิมาใหม่ ต้นผักเกษตรโพนบักใหญ่นี่ล่ะ มามันบินหนีแล้ว ผมว่ามันถืก เอา จั่งใดกะ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับ มื้อนี้บ่ได้ครับ มื้อนี้กลับบ้านก่อนครับ หวัดดีครับ